เอจะรู้ได้ไงว่าตัวเนี้ย Data A จะ breach ไหม แล้วพวกเขามีข้อตกลงอะไรกันบ้างหรือเปล่า ออกมาตรงนี้เนี่ย อันเนี้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่อง Tamjaikonlao
บอกเล่าความรู้
ชวนรู้ชวนคิด
ครับโอ้โหนี่ขนาดผ่านมาหลายครั้งแล้วนะ
กลับมาเหมือนเดิม ค่ะมอโต้ก็ยังจำไม่ได้เหมือนเดิม
เนี่ย จำไม่ได้ทีเพราะว่า มันเรื่องมันเยอะอะ
ก็คือพอจะพูดถึงปุ๊บเนี่ยนึกถึงเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ เพราะเรื่องในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกมาก
ผมเตรียมมาอย่างพี่เตรียมมาอย่าง
อ่า ไม่ไม่ไม่คนละอย่างน่าจะน่าจะเป็นอย่างเดียวกัน แต่รู้สึกว่าบอกได้เลยว่า เรื่องวันนี้สนุก
แต่จริงๆอ่ะบางมุมอ่ะมันเหมือนมองคนละมุมมากกว่าพี่ ที่เราคุยในหลายๆสัปดาห์ไงว่า
อ๋อ ค่ะ
เหมือนพี่เอเข้าใจอย่าง
อืม
ผมเข้าใจอย่าง
ค่ะ
แต่สุดท้ายอ่ะ บางอันมัน
พอมันมารวมตัวกันปุ๊บมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อเข้ามาเจอกันออกมา
เออ
แล้วถามว่า
บางอันเหมือนเรื่องที่เราแบบไปนั่งถกอ่ะบางคนเหมือนแบบ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนนะ บางครั้งอะที่เรานั่งถกกันอยู่ตรงนี้สุดท้ายแล้วกฤษฎีกาเป็นผู้เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่กฤษฎีกาไม่ได้ ศาลท่านก็จะเป็นคนผู้ตัดสินมากกว่า
เออแต่ว่าเราอ่ะอยากให้รู้ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่
เผลอพูดกฤษฎีกาไปขอโทษที
อันนี้กระบวนการออกแล้ว
อืมอืมค่ะขอโทษทีค่ะ
เนาะไม่เป็นไร บางทีเรื่องไอ้พวกนี้เนี่ยเอาพูดแบบชาวบ้าน
ค่ะ อ่า
ผมก็ว่าไม่ผิดหรอก
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะถึงบอกเอ้เรามาจัดรายการเนี้ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยบางทีหน่วยงานภาครัฐพี่ก็จำไม่ถูกหมดหรอกว่าเป็นใคร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ป่ะเวลาไปฟ้องศาลบางคนขึ้นศาลผิดมีนะ
ค่ะ
ไปศาลผิดที่ก็มี
อืม มีแล้วก็ เอ่อยื่นคำฟ้องผิด
คดีแพ่งไปตึกอาญา
อืม
นี่
บางบางทีคดีอาญาคุณไปฟ้องแพ่งศาลก็ไม่ประทับรับฟ้องเหมือนกัน
อืม
ก็ถือว่าตกไป
หรือคดีที่มันไม่เกี่ยวข้องอ่ะเหมือนตะบอกเอ๊ะบางทีบางเรื่องทำไมอัยการอ่ะ
อ่า
ถึงบอกยกเพราะว่าข้อมูลมันไม่ได้หรือว่ามันควรจะไปเรื่องแบบนี้มากกว่า
เดี๋ยวเราจะกลายเป็นนิติศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้วกลับเข้ามาสู่
แต่ว่าไม่เป็นไรคือเรื่องพวกนี้ก็เหมือนบอกว่าเรารู้ไว้หน่อยนึง
ค่ะ โอเคได้งั้นวันนี้เรากลับมาที่นี่ค่ะคำถามเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้แล้วว่า โรงแรมวันนั้นพี่จบด้วยทางว่าโฮสเทลแล้วก็โรงแรมว่าทำเรื่องของ PDPA เอมีโจทย์อย่างนี้มาค่ะพี่โจทย์มาอย่างนี้ว่าเอกำลังจะไปเอ่อ เที่ยวที่ต่างประเทศนะคะออกมาเนี่ยเอก็ไปซื้อทัวร์กับบริษัททัวร์บริษัทหนึ่งออกมาเอก็ต้องเอาพาสปอร์ตของเอไปให้กับเขา
อืมอืมอืม
เพื่อที่เขาจะต้องไปจองตั๋วเครื่องบินจอง
ครับ
โรงแรมให้กับทางเอไปเนี่ยมา แล้วเอจะรู้ได้ไงว่าตัวเนี้ย Data A จะ breach ไหมแล้วพวกเขามีข้อตกลงอะไรกันบ้างหรือเปล่าออกมาตรงนี้เนี่ย อันเนี้ย
อันนี้หมายถึงว่าพี่เอจากไทยไปเมืองนอกหรือจากนอกมาเมืองไทย
ใช่ไป ไทยไปนอกสิตอนนี้ไปไปนอกมันจะไทยได้ไง
พี่เอก็ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันเลยเป็นผมไม่ตกใจเลยเลย
เอา เอาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องระวังระมัดระวังเหรอคะว่าข้อมูลระหว่างทางมันจะ
พี่จะไปเที่ยวไหมเหรอ
นี่ไปใช่
เอาคุยแบบอันนี้ผมคุยแบบไม่ต้องคิดอะไรแบงค์ๆเลยนะ
ค่ะ
พี่จะซีเรียสอะไรอ่ะ
เอาก็กลัวว่าเดี๋ยวข้อมูลพาสปอร์ตเลขพาสปอร์ตเลย
รู้เยอะอะเดี๋ยวเราอะรู้เยอะพอคุยเรื่องกฎหมายเริ่มเริ่มรู้เยอะแล้ว
อยากอวด
ฮะ
อยากอวด
จริงๆแล้วอะผมบอกเลยว่าไอ้เรื่องข้อมูลรั่วไหลเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
เหมือนคนถูกหวยพี่
อืม
เราบางทีไม่รู้หรอกบริษัทไหนมาตรฐานหรือไม่มาตรฐาน
ค่ะ
ทุกวันนี้ไอ้แค่กรอบ PDPA อะพี่บางบริษัทใหญ่ๆอะยังไม่ได้ทำก็มี
อืมเดี๋ยวก่อนนะจะเข้าสู่ไอ้ตรงนี้ออกมาเพราะว่า
คืออันนี้ถ้าเกิดพี่พูดเรื่องนี้นะป๊อปก็เลยบอกว่ามันตอบไม่ได้เหมือนคนได้ ไอ โซ อ่ะ
อืมอ่ะ
โรงงานอ่ะบ้านเรามี ไอ โซ กี่เจ้า
เยอะ
แล้วไอ้เครื่องสำอางที่เราใช้ อย.กี่เจ้า
อยหมายถึงอยยังไงคะ
เอ้าก็คือเอาเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่ในมาตรฐานอย.พี่ว่ามีกี่เจ้า
เรามีอยเดียวไม่ใช่เหรอ
แต่ผู้ประกอบการที่ไปจดทะเบียนที่ผ่านอย.อ่ะ
อ๋อ
มีพี่ว่ามีกี่เจ้าอ่ะ
อ๋อผู้ที่ทำแบบให้บริการในการไปขอจดอยใช่ไหมอ๋อมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
เออทุกวันนี้บางคนที่ไปซื้อไปซื้อบางคนไปเจออย.ปลอมยังมีเลยเหมือนกันพี่เอคิดอย่างเงี้ยเราก็ประสาทเสียละเพราะเราเอกสารไปยื่นเนี่ยผมก็บอกไม่ได้ว่าไอ้บริษัทที่พี่ไปอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
มันมาตรฐาน PDPA หรือเปล่า
คือ
จนกว่ามันจะรั่ว
อืมแล้วเขาไม่ทำ joint agreement อะไรตรงนี้กันเหรออันนี้คำนี้
ผมก็ตอบไม่ได้ก็อยู่ที่พี่ว่าพี่ขอสัญญาเอกสารในการให้ข้อมูลหรือเปล่าคือการทำ consent
อืม
แยกให้ดีก่อน
เราต้อง consent
และบางทีบางคนบอกมี consent แล้วก็ตามเถอะแต่บางคนก็ยังทำ
ค่ะ
ROPA ไม่เรียบร้อยก็มีเอามา ROPA อีกแล้วนะ
อืม อ่าเดี๋ยวสักวันต้องจัดสักแมตช์ต้องจัดสักแมตช์
<laughs> อ้าว
ต้องแมตช์ใหญ่ด้วย
ก็เมื่อกี้ผมพี่เอาอย่าผมตัด PDPA ไปก่อนนะ
อ่า
เหมือนเครื่องสำอางอ่ะ
ค่ะ
พี่ว่าบริษัทไหนที่ได้อย.บ้างอ่ะ
ก็ต้อง
แล้วบางคนได้อย.มาแล้วยังมีผิดปะ
เออมันเหมือนกับล่าสุดที่ออกมาที่บอกว่ากระปุกกระเปิกเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าเป็นเด็กไปกินแล้วกลายมาเป็นปัสสาวะสีม่วงออกมา
เออ ก็นั่นไงพี่
เออเนาะ
มันตอบไม่ได้คือคือคือเรื่อง PDPA นะพี่มันจะเริ่มมีปัญหาก็ต่อเมื่อ Data มัน breach
อื
หรือมีเห็นเอกสารว่าพี่ให้เอกสารสำเนาไปเนี่ยมีวันหนึ่งมีคนไปเจอพี่อ้าวพี่เอหนูไปกินหนูไปเจอลูกพี่เอเนี่ยหนูเคยคุ้นๆอ๋อลูกพี่เอเองเนี่ยมีคนไปแปะไว้อยู่ที่บอร์ด
ม ค่ะ ค่ะ อืม
เห็นว่ารับรองสำเนาถูกต้องจากการที่ข้าพเจ้าได้ไปเที่ยวประเทศนี้บริษัทนี้
อ้าวมาบอกทำไมไม่ได้อยากให้คนอื่นเขารู้เนี่ยว่าเราไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ก็เอาก็พี่ซื้อทัวร์ไว้ไง
ก็
แต่ว่าเอกสารนั้นมันรั่วออกมา
โอ
แต่บริษัทนี้ก็พลาดแล้วไงว่าไม่ได้มาตรฐานในการจัดเก็บรักษาข้อมูล
้ ดูอย่างนี้เองก็ร้องเรียนได้
ใช่เห็นไหมพี่อ่ะเพิ่งมองว่าผมไล่ไปทีละมุมคือพี่กฎหมายตัวนี้มันเอามาเป็นก๊อกสองก๊อกสาม
อืม อืม อ๋อ
แต่คืองั้นพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่ก็กอดแต่ข้อมูลตายเลยดิ
ตอนแรกคิดว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ย
ในงั้นนะพี่ถ้าเกิดพี่งั้นพี่ก็ต้องถามถ้าเกิดพี่พี่ไม่มั่นใจ
คิดว่า นั่นนั่นแหละ
บริษัทนี้พี่ก็ถามบอกมี consent ไหม
ตอนแรกกะว่า
มี privacy ไหมข้อตกลงนโยบายข้อมูลส่วนบุคคลมีไหม
ค่ะ เออกำลังกะจะถามว่าจะถามกะจะถามเลยว่ามี joint agreement กับทางโรงแรมด้วยหรือเปล่ากะจะถามขนาดนั้นเลยนะ
อันนั้นต้องแยกกันก็เลยต้องแยกกัน พี่เอถามเนี่ยในบริบทแบบนี้บางเรื่องณตรงนั้นไม่เกี่ยวบางอันมันอาจจะไปอยู่อีก
อืม
มิติหนึ่งหรือในอีกขั้นตอนหนึ่งหรืออีกกระบวนการหนึ่ง
อืม
การที่เราไปถามตรงนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องความเข้าใจในทางเทคนิค แต่ถามหลักๆคือวัตถุประสงค์พี่คือต้องการไปเที่ยว
อืมอืม อืมอืม
พี่ก็ไปเที่ยว พี่ให้เอกสารอะไรไปแต่พี่ก็มีสิทธิ์ถามตามกฎของกฎหมายแล้วพี่มีสิทธิ์ถามผู้ประกอบการได้ว่าคุณเอาข้อมูลฉันไปเนี่ย
อืม
มีเอกสารให้รู้ได้ไหมว่าฉันคุณเอาข้อมูลฉันไปทำอะไร
เออ มีสิทธิ์
แต่ถ้าเขาบอกไม่ทำ พี่ก็มีสิทธิ์ที่อาจฉันไม่ให้และฉันก็ไม่ไปเที่ยวแต่ถ้าบอกว่าคุณไม่ให้คุณก็ไม่ต้องไปเที่ยวก็แค่นั้นมีอยู่สองอย่าง
อืม อืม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 
อ่ะเข้าใจก่อนนะ
เข้าใจละ
แล้วผมก็เคยเจอคำถามแบบนี้บริษัทที่มันมีการทำ business อะผมไปนั่งคุยด้วยกันลูกค้าไงผมก็ถามคำเดียวกับพี่อะจะมาเซ็นสัญญากันเนี่ย อันนี้เริ่มมีแล้วนะบริษัทใหญ่ๆเริ่มมีถาม ผมถามว่าบริษัทคุณเนี่ยทำเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วหรือยัง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณเปิดมาอย่างเงี้ยบอกเปิดมาก่อนไม่ใช่ อันนั้นคือก่อนหน้านี้แต่ตามของ PDPA แล้วเริ่มมีการบังคับใช้ตั้งแต่ปีหกห้า
อืม
เดือนมิถุนาหกห้า เอาไม่เอาวันไม่ไม่ระบุวันนะแต่ผมบอกว่าประมาณเดือนมิถุนายนแล้วกันผมจำวันได้ไม่ชัด
อ่า ค่ะ วันที่หนึ่งค่ะ
อ่ะอ่า
จำจำได้
วันที่หนึ่งมิถุนาพอหลังจากหนึ่งมิถุนามาแล้วเนี่ยคุณต้องทำตาม PDPA
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณทำเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อันนั้นไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณมาดีลธุรกิจกับผมอ่ะคุณทำ พีดี
ค่ะ
พี เอ แล้วหรือยัง ถ้าคุณไม่ทำผมไม่
อืม
joint agreement กับคุณ
อื
กลับมาตรงนี้เห็นไหมมันคนละบริบทกัน
ม อืม
เมื่อกี้พี่ถามในมุมของเป็นผู้ใช้หรือเป็น คนที่เป็น data controller ถ้าเมื่อกี้คำถามแบบเมื่อกี้มันคือ
ค่ะ
data controller
อืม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 
แยกให้ดี
เรา เราก็อุตส่าห์ไปท่องคิดว่าเป็นคำเท่เก๋ไก๋มากเลยว่า
แต่คำถามของพี่พี่ควรจะต้องถามว่า
joint agree
ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
คุณเนี่ยทำตรงนี้เอาข้อมูลใช้ไปทำอะไร แล้วคุณจะจัดเก็บยังไง
อืม
พี่เพิ่งไปสนใจคำถามแรกมาก่อนส่วน joint agreement ควรจะเป็นคำถามที่สามที่สี่ด้วยซ้ำ
โอ้ กะว่ากะว่ากะว่าจะโทรไปถามคำถามแรกเลยว่า
พอเห็นภาพยัง ก็ถึงได้แยกบอกว่าเวลาเราคุยกันอ่ะเราคุยในฐานะเป็นผู้
มีเป็น
ผู้เป็นเจ้าของข้อมูล
เป็น Data Subject
หรือเป็น Data Controller
อ่า
หรือเป็นผู้ประกอบการ หรือเป็นผู้ประมวลผล
อืม อือหือ
แยกให้ออกแต่ถ้าเกิดพี่เอบอกว่าเป็นพนักงานบริษัทของบริษัทนี้ที่ทำเรื่องการเก็บข้อมูล พี่เป็น Data Processor ก็คือคนที่ประมวลผลข้อมูลของลูกค้า
อืม
ซึ่งกฎหมายก็จะอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าคนที่ผิดจริงคือ Data Controller
อืม
ผู้ที่ควบคุมหรือเป็นเจ้าของเพราะตามกฎหมายแล้วเอ่อ PDPA เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยจะรับผิด
โอ้พี่
เป็นจำเลยที่หนึ่ง
พี่ป๊อปมาอีกละคราวนี้ต้องมา session สองอีกละเพราะว่าพี่ป๊อปยังไม่คุยในเรื่องของโฮสเทลเลยที่บอกว่าโฮสเทลจะต้องทำตรงนี้มา
พี่เอ
ต่อตอนสอง
ตีตั๋วไปแล้วไง
ตอนสอง
เมื่อกี้พี่ส่งตั๋วมาชวนผมไปเที่ยวอ่ะผมก็ไปเลยที่พักผมไม่นึกเลย
ตอนสองพี่ป๊อปเราลากันก่อน
นะ
วันนี้
อ่ะได้
เราลาก่อนนะคะแล้วเรามาต่อกันตอนสองสำหรับว่าการทำ PDPA ของกลุ่ม
แต่คราวหน้าต้องย้ำนะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมก็เนี่ยมาถามเนี่ยผมตีตั๋วตีตั๋วไปเลยอ่ะ
โฮสเทล โอเคได้เลยอันนี้เป็นความผิดของเอเอง
เดี๋ยวป๊อปโทร booking กันนะ
ได้ค่ะโอเควันนี้เราลากันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ